วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า
สวัสดีครับ เราอยู่ที่เชียงใหม่ตอนนี้นะครับ แล้วก็เราจะ test MG IM6 นะครับ อันนี้เป็น Rear Wheel Drive 75 กิโลวัตต์ hour นะ มันไม่ได้เป็น All Wheel Drive ที่ผมได้ลองที่นอร์เวย์นะ <coughs> แต่ว่า All Wheel Drive 100 กิโลวัตต์ hour ที่นอร์เวย์นะครับ ตอนนั้นผม test นะมันเป็น 8 องศาแล้วมันกินไฟเยอะมากเลยนะแต่ตอนผม test คันนี้ที่เมืองไทย ผมประทับใจมากเลยนะว่ามันกินไฟน้อย แบบน้อยกว่า BYD นะครับ อาจจะน้อยกว่า Jaecoo 6 นะครับ ฮะ แล้วผมก็จะ test ละเอียดคราวนี้นะ เราจะขับ 90 กับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี้เราอยู่ที่ปตท station มันชื่อสารปีอะไรไม่รู้2นะครับ ใต้จากเชียงใหม่นิดหน่อยนะครับ ผมก็จะ ปกติก็จะสตาร์ทจากนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ให้คุณดูนะว่ามันมีโฆษณา ปั๊มที่นี่นะครับ แต่ว่าจอนี้นี่ มันรู้มันมี ก็แปลว่าเขาใช้ Windows นะมั้ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย Can't download the update. Oh, okay. Well, too bad. <laughs> แต่ว่าอันนี้นะครับ คุณก็เห็น the damn booking system EV Station Plus มันมี 120 กิโลวัตต์ 200 แอมป์ นะครับ <laughs> limit ผมเคยใช้นะ แต่ว่าเขากำลังจะเพิ่มให้มันเป็น charging hub ว้าว อีก 3 charger นะครับ อันนี้ควรจะเป็น 300 แอมป์นะ limit แล้วก็ 180 กิโลวัตต์ เหมือนที่โค้งไผ่นะครับ ใต้ไปใกล้ๆแถวแถวกำแพงเพชรก็จะเหมือนกันอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันยังไม่เปิดนะ เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วนะ หลายอาทิตย์อาจจะเพราะว่าเขากำลังรอ บริษัทไฟฟ้ามั้ง แล้วผมก็สังเกตว่าที่เมืองไทยนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะเป็นtransformer มันจะอยู่แล้วเขาเรียกหม้อไฟใช่หม้อไฟมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ที่นอร์เวย์นี่เขาจะ แบบใส่ในตู้ในแบบบ้านอย่างนั้นนะ shed ใช่ไหมครับ แล้วก็ของนอร์เวย์นี่ส่วนใหญ่มันจะเป็น 1.2 เมกะวัตต์หรือว่า 2.4 เมกะวัตต์หรือว่า2 1,250 kVA นะแต่ว่าอันนี้นะไม่รู้นะ อาจจะเป็นสัก 500 kVA มั้ง แล้วก็ผมก็เคย test จากนี่ตั้งหลายครั้งนะครับ ทุกปีนะ แล้วผมก็จะสังเกตนะว่า อันนี้มัน โห อันนี้คืออะไรอ่ะโห สีแดง โหน่ากลัวนะ โอเค โอเค แต่ว่าคันนี้นะ ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่มัน downgrade ไหมถ้าเทียบกับคันอื่นนะครับ แต่ว่า มันมีนวดแต่เบาะคนขับนะครับ แล้วก็เราก็มีของใส่นิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็น Cybex Cloud T นะครับ แล้วก็มี Cybex Anuri T 2 นะครับ มันก็น้ำหนักรวมนี่ก็อาจจะเป็นสัก 30 กิโลแล้วมั้ง แล้วก็ข้างหลังนี่ก็มี <coughs> ของนี่นะ อันนี้เป็น Cybex e-Priam เป็นรถเข็นไฟฟ้านะครับ รถเข็นเด็ก แล้วก็มีโคย่าอยู่นี่นะ อันนี้ก็อาจจะเป็นสัก 20 กิโลก็แปลว่าเราอาจจะมีสัก 40-50 กิโลแล้วมั้ง น้ำหนักเพิ่มเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไร เพราะว่าผมเคย test ที่นอร์เวย์นะครับ น้ำหนักของ 100 กิโลวัตต์ hour dual motor มันเป็นแค่ 2,500 กิโล คันนี้อ่ะ 75 กิโลวัตต์ hour แต่ LFP มันก็หนักกว่า แล้วก็ single motor อาจจะเป็นคล้ายกันมั้ง 2,500 มั้ง รถก็งามเลยนะครับ แล้วก็ โอเค ผมไม่ได้ test Jaecoo 6 เพราะว่า Jaecoo 6 มันไม่มี trip meter นะครับ มันมี rolling average ผมก็ไม่มีโอกาสวัดละเอียด แต่ว่าคันนี้มันมีนะครับ โอ้โห low bat ใช่ แบตเตอรี่ของ Key4 มันต่ำนะครับ แต่ว่าเราก็มี trip meter ที่เราสามารถที่จะ reset ได้ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ เราอยู่ที่นี่นะ เราก็จะขับ loop ไปทางใต้ไปทางลำพูนแล้วก็กลับมาแล้วก็ไปทางเหนือนิดหน่อย แล้วก็กลับมานี่นะมันจะเป็นสัก 50 กิโลเมตร loop นะครับ test ดูว่ามันกินไฟเยอะแค่ไหน ข้างนอกก็ 20 องศานะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลของ car scanner นะครับ 51.6% แบตเตอรี่ 367 นี่แบตเตอรี่ pack voltage นะครับ อันนี้เป็น LFP แบตเตอรี่เนี่ย cell voltage ของ LFP มันจะต่ำกว่า NMC หรือว่าอื่นนะครับ แล้วก็อุณหภูมิแบตเตอรี่ 26ถึง27 ก็เย็นสบายดีนะครับ แต่ว่า state of health มันเป็นแค่ 95 95 โอ้ มันต่ำหน่อยนะ มันเสื่อมตั้ง 5%นั่นก่อน แล้วก็รถมันก็ไม่ได้เก่ามากโอเค27,000 กิโลเมตร แต่มันจะเสื่อมตั้ง 5%เนี่ยเอ๊ะผมว่ามันสูงนะ 27,000 นี่มันน่าจะเป็นแค่ 1-2%แต่ผมก็ไม่รู้นะโอเค เดี๋ยวเตรียมตัวก็ไปแอลปะโอเค ตอนนี้เรากำลัง test 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่คันนี้นี่มันแปลกมากนะครับ ผมไม่เคยเจอเลยครับ รถที่เรา test ที่นอร์เวย์มันก็ไม่เป็นอย่างนี้นะครับ คือเราตั้งว่าเราจะขับ 92 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่มันก็ขับ 98 แต่ว่า GPS speed นี่เป็น 90 นะครับ <laughs> ส่วนใหญ่รถที่ผม test มันก็จะผิดไปสัก 2-3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันเหมือนกับว่ารถมันรู้ว่ามันขับช้าไปนะครับ แล้วเราเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็จะขับเร็วขึ้น <laughs> มันจะมี offset นิดหน่อยนะครับ ไม่รู้ทำไมนะ แปลกมากเลยคันนี้นะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เราก็ใช้MG Pilot Auto Steer มันก็ work ดีโอ้โอเคเกือบจะมาเห็นรถเครื่องกันเนี่ยโอเคอ่ะ รถเครื่องเปิดไฟอ่ะ โอเค แช่เลนขวาหน่อย แล้วตอนเราเปลี่ยนเลนอย่างนี้นะครับ ถ้าเรา กดresume MG Pilot มันไม่ resume นะครับ เราจะต้อง รอ Come on, come on, today, there, yes อ๋อนี่ work นะครับ คือมันสมองมันช้านะครับ มันจะต้องใช้เวลาหลายวินาทีกว่ามันจะเจอว่า อ๋อ ที่นี่มันเป็นเลน อ๋อ ไม่นะไม่นะเราเปลี่ยนเลนได้ ไม่ใช่เราเปลี่ยนเราสามารถที่จะใช้ MG Pilot ถ้าเรารีบทำเร็วไปมันจะกลายเป็นแค่ Adaptive Cruise Control นะครับ ก็ โอเค แต่ว่า ผมก็ได้เช็คนะครับ กับคันนี้นะ ถ้าเราลงดอยหรือว่าอะไรนะ หรือว่า รถมันลดลง speed นะ มันจะ regen อันนี้มันจะเป็น negative นะครับผม เพราะว่าทำไมผมเช็คอันนี้เพราะว่า MG ZS EV 2019 ที่ผมมีนะ อันนั้นนี้มันจะเบรกนะครับ <laughs> ถ้าเราลงดอย แต่ว่าอันนั้นมันดีไซน์เก่าหน่อยอันนี้มันก็โอเคนะครับ แล้วก็มันก็มี auto lane change เดี๋ยวเราต้องรอให้เราแซงคันนั้นก่อนนะ มันก็ work ดีส่วนใหญ่มันก็auto steer ก็ work ดีนะครับ มันก็ขับได้ถึงแม้ว่ามันแบบเส้นทางอะไรมันไม่ค่อยเห็นชัดชัดดีนะ มันก็ยังเข้าใจว่าโอเคถนนมันจะไปยังไง แต่ว่าบางทีถ้ามัน ไม่ค่อยเห็นเส้น เลยหรือว่าน้อย มันก็จะแบบ ยกเลิกMG Pilot นะครับโอเคเราจะลอง Auto lane change ฮะ it's recommended ฮะหมายความว่า เป็นแล้วสิ ก็บอกฮะนี่บอกให้บอก work เอา ก็ผมได้ตั้งแล้วว่าจะให้มันเปลี่ยน อ่ะโอเคใช่มันเดี๋ยวเราต้อง U turn ที่นี่ก่อนนะ โอเคนี่เป็น U turn point แล้ว ใช่หลายครั้งมันจะใช้เราจะ เปลี่ยนเลน แต่มันก็ไม่เปลี่ยนเลนให้เรา โอเคใช่มัน U turn ที่นี่ โอ้มันมี rear wheel steering มันโอ้มัน U turn ดีมากเลย โอ้ปะโตโอเคแล้วถ้าเราก็ อย่างนี้นะ มันก็เป็น adaptive cruise control เราจะต้องรอ ให้สมองมันคิด จัดเมินก่อน มันก็จะแบบ ต้องรอให้นี่เป็นพวงมาลัยนะครับ Come on, come on, come on เข้าใจ หาถนนมันก็ดีนะเนี่ยมันก็เส้นอะไรมันก็ดีหมดเลยนะเนี่ย มันอย่ามาจ้า นี่เปิดให้เนี่ย ถ้าลองอันนี้มันก็กลายเป็น cruise control นะครับต้องรอให้มัน come on, come on เนี่ยอันนี้ผมไม่เคยเจอว่ามันช้าขนาดนี้แต่ว่ามันก็ เส้นทางมันก็เคลียร์ดีนะ มันไม่มีอะไรแปลกๆนะครับ ที่มันเดี๋ยวเราอาจจะต้องแบบลองเปลี่ยนเลน มันก็จะอ๋อ
ผมจำไม่ได้ว่าที่มันเป็นอย่างนี้ ที่นอร์เวย์ คิดว่าที่นอร์เวย์มันดีกว่านะครับ ซอฟต์แวร์ของ Thai นี่มันอาจจะไม่ค่อยดีเหมือนนอร์เวย์มั้งเนี่ยตอนนี้มันใช้adaptive เอ้ยมันใช้ MG Pilot ไม่ได้เลยนะครับ โอ้ยช่างมัน แล้วก็ช่วงล่างเป็นยังไงนะครับ ผมก็ว่ามันก็ smooth ดีนะครับ สบายดีนุ่ม แล้วก็เก็บเสียงได้ดีมากเลยนะครับ เงียบดีนะครับ และบังเอิญว่าเราใช้ยางเหมือนกันเปี๊ยบเลยกับที่นอร์เวย์นะครับ เป็น 20 นิ้ว Pirelli Scorpion นะ แบบเก็บเสียงดีสบายดี แต่ว่าโอเค ข้อเสียคือมันรู้สึกว่ามันเด้งนิดหน่อย มัน bounce นิดหน่อย มันโอเค คันนี้อ่ะมันไม่ได้มี air suspension นะครับ เหมือน100 กิโลวัตต์ hour all wheel drive ก็รู้สึกว่ารถมันอาจจะ control ช่วงล่างกับ bounce ไม่ค่อยดีนะครับ มันไม่คงไม่มีอะไร active ไม่มี CDC อะไรอย่างนี้นะครับ ก็โอเค ข้อเสียนิดหน่อย แต่ว่าที่มันสำคัญสำหรับคน Thai ก็คือถนนอย่างเงี้ยที่มันขรุขระนิดหน่อยนะ มันเป็นยังไง ผมก็ว่ามันก็สบายดีนะแบบมันก็ smooth ดี มันไม่ได้แบบรู้สึกแข็งไปเหมือนTesla generation เก่านะก่อน Highland หรือว่า Juniper นะมันก็ยัง smooth ดีสบายดีนะครับ ว้าว คราวนี้เราใช้แค่ 169 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะครับ <laughs> ดีกว่า 100 กิโลวัตต์ hour all wheel drive ที่นอร์เวย์ตั้งเยอะเลยนะเดี๋ยวเราต้อง test 120 มันจะใช้ไฟน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค ถนนที่นี่นะครับ ที่เมือง Thai อ่ะ มันจะไม่ค่อยใหญ่ ไม่ค่อยกว้างเท่าที่ยุโรปนะโดยเฉพาะสวีเดนนะครับ หรือว่าประเทศอื่นในยุโรปมา เพราะฉะนั้นตอนเราขับ 120 มันรู้สึกเหมือนกับว่าเราขับ 150 ที่ยุโรปนะครับ <laughs> แต่ว่าช่วงล่างตอนนี้มันก็ยังสบายดี แล้วก็ยังเก็บเสียงได้ดีนะครับ มันมีกระจกสองชั้นทั้งข้างหน้ากับข้างหลังนะครับฮะก็ช่วงล่างนี่ดีมากเลยนะครับ นอกจากว่าโอเคมันจะ bounce นิดหน่อย แต่ว่านอกจากนั้นมันก็สบายดีนะ ถนนอย่างเงี้ยของ Thai นะครับ ที่มันไม่ค่อย smooth นะ ว้าว ตอนนี้เราใช้แค่ 239 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะครับ อันนี้มันมากกว่า 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง test นะที่นอร์เวย์นะครับ โอเค ตอนนี้เรากำลังชาร์จนะครับ เรารับเกือบ 76 กิโลวัตต์นะครับ เพราะว่าโวลต์มันต่ำหน่อยว่ามัน 380 โวลต์ แต่ว่ามันมี limit ที่กระแสนะครับ 198 กิโลวัตต์ รถคันนี้มันรับได้ประมาณ 150 กิโลวัตต์นะครับ แต่เราต้องมีกระแสสูงกว่านี้นะ แต่ว่า โอเค ข้อมูลนี้มันแปลกนะคือ no slow charging during quick charging อ๋อ โอเค <laughs> lost in translation แต่ว่าคราวนี้เราไม่ได้คำนวณนะครับว่าแบตเตอรี่มันใหญ่แค่ไหนนะครับ net capacity แต่ว่าตอนเรา test 100 กิโลวัตต์ hour นะครับที่นอร์เวย์นะ เราก็ได้ 96.5 กิโลวัตต์ hour แล้วถ้าเราเอา 96.5% นะครับ คำนวณจาก 75 กิโลวัตต์ hour มันก็จะเหลือ 72.4 กิโลวัตต์ hour นะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะครับ ผมก็จะขับจากเชียงดาวไปกรุงเทพนะ แล้วก็จะ test ขับเหมือนคนเฒ่าหรือว่า Sunday Drive แล้วผมก็จะวัดเป๊ะเลยนะว่าแบตเตอรี่มันมีกี่กิโลวัตต์ hour แต่ว่าถ้าเราใช้ที่เรารู้ตอนนี้นะกะจากนั้นนะครับ รถมันก็วิ่งได้เกิน 400 กิโลเมตร มันก็ ใช้ได้นะครับ 75 กิโลวัตต์ hour แบตเตอรี่นะ ก็แปลว่ามันไม่ได้กินไฟเยอะเหมือนตอนเราขับที่นอร์เวย์ผมก็ไม่รู้ว่า ทำไมมันกินไฟเยอะ มันอาจจะเป็นเพราะว่า all wheel drive มันไม่ค่อย แบบประหยัดไฟเหมือน rear wheel drive นะครับ ก็เหมือน Sealion 7นั่นมันก็กินไฟเยอะเหมือนกันนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันหนาวแล้วก็ drag coefficient ของคันนี้มันไม่ค่อย ต่ำนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่า แบบ heating กับอะไรแบบ HVAC system ที่มันเอา แบบความร้อน ที่เหลือจากมอเตอร์ใส่ในรถ หรือว่าจากแบตเตอรี่มันอาจจะไม่ค่อยดีเหมือนคันอื่น เหมือน Tesla หรือว่าคันอื่นนะครับ อาจจะทำให้มันกินไฟเยอะถ้ามันหนาวข้างนอกนะครับ ผมก็ไม่รู้แบบ100%นะครับ แต่มันอาจจะเป็นรวมแบบสาเหตุหลายอย่างที่ทำให้มันกินไฟเยอะตอนเรา test ที่นอร์เวย์นะครับ แต่ที่นี่ที่เมือง Thai โอเค มันก็เป็นคนละเรื่องแล้วเป็น rear wheel drive แต่ว่า มันก็ยังไม่ดีเท่า the best Tesla กินไฟน้อยสุดนะครับ Tesla Model Y นะ แต่ว่ามันก็ยังไงดีอะคันนี้มันก็ไม่ได้แบบแย่มากนะครับ โอเค มันก็ใช้ได้ก็วิ่งได้ไกลแล้วก็ราคาไม่ค่อยแพง แต่ว่า ถ้าเพิ่มอีกไม่กี่แสนเราก็จะได้ all wheel drive แต่มันกินไฟเยอะใช่ไหมถ้าคุณไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟก็ rear wheel drive ก็ได้นะครับ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ